มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพื่อไทยสรุปแล้วเสนอ แปด พรรคต้องดึงพรรคอื่นร่วม แต่ฟังเสียงประชาชนไม่มีสองลุงแน่นอน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานข่าวจากพรรคเพื่อไทยแจ้งว่าในการนัดหมายประชุม แปด พรรค ซึ่งจะมีขึ้นก่อนถึงวันประชุมรัฐสภาในวันที่ สี่ สิงหาคม เพื่อที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีนั้น พรรคเพื่อไทยเตรียมที่จะแจ้งต่อที่ประชุม แปด พรรคว่า แนวทางการโหวตนายก ซึ่งจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน จำเป็นต้องดึงเสียงของสสจากพรรคนอกขั้วเข้ามาเพิ่มเติม เพื่อให้เสียงเห็นชอบเกินกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงโดยยืนยันว่าสูตรตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะรับฟังเสียงของประชาชน ลดการต่อต้านด้วยการไม่มีพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติเข้ามาร่วมอย่างแน่นอน นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยจะนำเสนอข้อเรียกร้องของสวและก็พรรคการเมืองอื่น ที่เตรียมจะมาร่วมสนับสนุนการโหวตนายก ซึ่งไม่ยอมรับพรรคก้าวไกล เพื่อให้ที่ประชุม แปด พรรคตัดสินใจร่วมกัน เพื่อไทยสรุปเสนอ แปด พรรคต้องดึงพรรคอื่นร่วม ฟังเสียงประชาชนไม่มีสองลุงแน่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ